สนับสนุนโดย Samsung ยู เอช ดี ที วี ได้อารมณ์สมจริงยิ่งกว่าตาเห็น การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เมื่อไอนึกถึง เฟลเม็กซ์ ซอฟเฟลสเปรย์และโลชั่นทากันยุง เชฟรอน วุฒิศักดิ์คลินิก บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน แชมพูสมุนไพรเทียร่ามะกรูดมะลิโปรตีนไหม
มันคือความฝันอยู่ในใจฉันอยากทำดูสักครั้งหนึ่ง ฟ้ายังคงมืดครึ้ม ยังไม่ถึงสิ่งที่ต้องการ
แต่แสงจากฟ้าที่ฉันตามหาสักวันจะส่องลงมา ให้แสงมันสว่างแล้วจะนำทางไปสู่ความยิ่งใหญ่
ร้องสู้ไฟยังไม่กลัวจะลองสู้ดูทุกแสงไฟ ฉายลงมาให้หัวใจของฉัน นั้นสว่างไป ตลอดกาล yeah.
ให้ทำนองที่ฉันร้องจุดประกายฝันเป็นพลังสู่ความหวังอันยิ่งใหญ่ ส่องลงมาปลุกให้ฉันร้องจนสุดใจเชิญหน้าไฟที่ส่องมา
ทำนองที่ฉันร้องจุดประกายฝันจนถึงวันที่ตัวฉันนั้นมั่นใจ ส่งลงมาฉันก็พร้อมร้องให้สุดใจเผชิญหน้าไฟที่ส่องมาจะร้องสู้กับไฟ
ให้ทำนองที่ฉันร้องจุดประกายฝันเป็นพลังสู่ความหวังนั้นยิ่งใหญ่ ส่งลงมาปลุกให้ฉันร้องจนสุดใจชาหน้าไฟที่ส่งมา
ให้ทำนองที่ฉันร้องจุดประกายฝันจนถึงวันที่ตัวฉันนั้นมั่นใจ ส่งลงมาฉันก็พร้อมร้องให้สุดใจเผชิญหน้าไฟที่ส่องมาจะร้องสู้กับไฟ จะร้องด้วยหัวใจ ส่งแสงเป็นประกาย
ทำไมถึงมาสมัครเวทีนี้ครับ เออ
คือเวทีนี้หนึ่งไม่จำกัดอายุ เพราะว่าของผมเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องอายุ อย่างเวทีนี้ก็ไม่เกินยี่สิบห้าเวทีนี้ไม่เกินสามสิบ
อ๋อ
สามสอง
ทำไมสามสองร้องเพลงไม่ได้อะไร
ใช่ครับแล้วก็ร้องเพลงแนวไหนก็ได้ คือเราก็มองแล้วหันซ้ายหันขวาก็ไม่เหลือเวทีไหนไว้ให้พิสูจน์ตัวเองแล้วเอาวะกับเวทีนี้สักรอบหนึ่งเพราะก่อนแข่งรายการนี้ผมรถชนมาด้วย แล้วก็งานหดหมดเลย ไม่มีโอกาสได้ทำงานแล้วก็เอาวะอีกสักตั้งหนึ่ง
สักตั้งหนึ่งอาจจะแจ้งเกิดอีกครั้ง
ครับ
ใช่ไหมฮะผมว่ากติกามันแข่งแปลกๆนะแปลกไหมคุณว่า
มันมันเป็นเกม
ยากแปลกๆ
เป็นยากยากค่ะ
มันเป็นเกมมันไม่ใช่ประกวดร้องเพลงเพราะประกวดร้องเพลงคือหลุยถนัดเพลงอะไรก็เอามาเลย
ใช่แล้วก็ร้องลอยอยู่แค่เพลงนี้
ก็เอาเพลงเดียวเอาดีเพลงเดียวเลยชนะได้เลย
ใช่
แต่นี่มันไม่ใช่
ครับ
มันคือทุกคนจะต้องร้องเพลงที่ตัวเองไม่ไม่ถนัดแล้วแถมไม่รู้ด้วยซ้ำว่า
ไม่ใช่ใช่คีย์เรา
เป็นคีย์มาตรฐานของ original เลยแล้วแถมไม่รู้ด้วยว่าไม่รู้มาก่อนด้วยว่าจะต้องร้องท่อนไหน
คุณต้องร้องได้ทั้งเพลงไว้ก่อนเพราะไม่รู้ว่ามันปึ้งมาคุณต้องร้องได้เลย
ใช่
ใช้ความสามารถในการร้องเพลงมาแข่งนะคะเหมือน Survivor เอาตัวรอดในแต่ละเพลง
ใช่
ตอนได้ยินว่ากติกาเป็นอย่างนี้ครั้งแรกรู้สึกเฮ้ยเอางี้เลยเหรอวะอะไรอย่างนี้ไหม
My God
หนูไปรู้กติกาเวทีเนี้ยค่ะก็คือตอนที่ไปเขียนใบสมัครแล้วอึ้งอ่ะไม่ใช่ที่เราเตรียมมาเลย
ไม่ใช่แบบว่าฉันเอาเอาเพลงเพลง
ไม่ใช่ค่ะ
เพลงเพชรฆาตของฉันมาจัดการเลยไม่ได้
น้องเตรียมมาห้าเพลงนะคะเนี่ยร้องแบบลูกทุ่งนะร้องเพลงที่ตัวเองถนัดร้องเพลงร็อกนะร้องเพลงคือเอาทุกสไตล์ที่ตัวเองมีอยู่อะแล้วก็มาลองคัดดูอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาที่เข้าไปคัดเลือกเนี่ยคือให้ยืนพร้อมกันแล้วก็ให้ร้องเพลงที่ตัวเองมาแล้วก็แบบเหมือนไฟกันเองเดี๋ยวนั้นนะมันมันมันเริ่มต่อสู้กันตั้งแต่วินาทีแรกที่ก้าวเข้าไปแล้วอะ
ใช่
ใช่ใช่
แสดงว่าที่มานั่งทำเป็นเพื่อนกันนี่ไม่ใช่แล้วล่ะ อีกหน่อยก็ต้องฟัดเหวี่ยงกันแล้วล่ะใช่ไหมอย่างนั้นหรือเปล่าพวกคุณจะเจอกันไหมพวกคุณคือแชมป์ของ
ของ
ใช่ค่ะ
คือ
แต่ละสัปดาห์
เรา
เราจะเจอกันไหม
เจอ
ค่ะชิงชนะเลิศ
รอบชิงชนะ
ตอนนี้ตอนนี้รันไปสิบสัปดาห์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราจะรอให้ครบสิบสองครับแล้วก็มารวม
มันต้องฝึกอะไรใหม่เป็นพิเศษไหมสำหรับเวทีแบบ
เอาตัวรอดอะค่ะพี่
สติเยอะมาก
ใครประสบการณ์ดีสติดี
ใช่
สมาธิด้วย
สมาธิดี
คือต้องบอกว่ามันต้องทำทุกวิถีทางในช่วงเวลาไม่กี่วินาทีที่ได้ร้องเพลงร้องมาทุกอย่างที่มีใส่มาทุกอย่างที่ที่ทำได้เพื่อให้คนกดโหวตให้เราหลายๆครั้งที่แบบว่าแฟนรายการผู้ชมบางคนบางท่านอาจจะแบบ
สวยหล่อช่วยได้ไหมอันนี้สวยหล่อ
ไม่ได้เลย
ช่วยไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
เอ็นดูคนนี้หน้าตามันดีไม่มีไม่ได้เลย
ก็มีส่วนบ้าง
ถ้าร้องไม่ดี
ก็มีส่วนบ้างนะเราว่าเราได้มาเพราะหน้าตาล้วน
ผมมีไปฝึกเพิ่มด้วยครับ
ไปฝึกเพิ่มยังไงครับ
ไปฝึกเพิ่มก็อย่างมาย้อนดูตัวเองว่าข้อผิดพลาดเรามีอะไรบ้าง แล้วก็พยายามฝึกเพิ่มเพื่อกลบข้อผิดพลาดตรงนั้น แล้วทำให้มันดีขึ้น คือเราได้ใช้กับงานเราเองด้วย อย่างเวลาเราร้องเพลงนี้ตรงนี้มันยังติดติดขัดขัดอยู่นะ ต้องไปแก้ยังไงอะไรเงี้ย
ถ้าในฝันของคุณเลยเนี่ยคุณเห็นภาพตัวเองเป็นอะไรครับ จุดมุ่งหมายเราพูดถึงความฝันและจุดมุ่งหมายปลายทางปลายทางของคุณคืออะไรนักร้องออกอัลบั้มเป็นที่โด่งดังมีคอนเสิร์ต เป็นเป็นนักร้องที่เวลาพูดชื่อหลุยอ๋อคนนี้รู้จักทั้งประเทศอย่างนั้นหรือว่ายังไง
มันเป็น
ใครสักคนช่วยเล่าอ่ะเมย์
หรือว่ามันเป็นความฝันที่เติมเต็มของของทุกคนที่มาร้องเพลงค่ะพี่ตุ๋มจริงๆ
คือมีมี
มีคอนเสิร์ต
ชื่อ มีคอนเสิร์ตมียี่ห้อเป็นของตัวเอง
ใช่หรือว่ามันมันเป็นสิ่งเดียวที่นักร้องทุกคนรู้สึกว่าจุดเนี้ยที่เราไปยืนอ่ะมันเป็นจุดที่มีความสุขทั้งกับเราแล้วก็กับคนที่เขารักเราอย่างเงี้ย
หลายคนพยายามเดินมายังสามสิบสองอายุต่างแตกต่างกันไปนะยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดอะไรก็แล้วแต่ก็ก็ถือว่าเดินมาไกลแล้วคุณคิดว่าคุณจะไปถึงตรงนั้นไหม
เพราะก็พวกเราก็ฝันกันอยู่นะคะคือถ้าก็ถ้าจริงๆแล้วว่ามันเป็นความฝันที่เราเรากำลังเดินอยู่บนความจริงอะแต่ว่าเราก็ฝันอยู่แต่ถ้ามันเป็นจริงได้มันก็จะทำให้เราแบบก่อนตายในชีวิตนึงเนี่ยนักร้องทุกคนเนี่ยจะต้องฝันแบบนี้ว่าอยากจะมีเวทีของตัวเองแล้วก็ร้องเพลงของตัวเองแล้วก็มีคน
แฟนคลับ
แฟนคลับ
ที่รักเพลงของเราและตัวเรา
ใช่ ร้องเพลงของเราได้ทุกเพลงเนี่ยเราก็คือภาพตรงนั้นอ่ะพี่มันแบบคือหนูดูคอนเสิร์ตรุ่นพี่อย่างพี่อูพี่แอมพี่มาชาพี่ใหม่อะไรเงี้ยดูแบบโหยพี่หนูอยากเป็นพี่มากเลยแบบไม่ใช่เป็นเป็น
ไม่ใช่เป็นตัวเขาแต่เป็นแบบเขา
แต่แบบเป็นแบบโหยทำไมหนูจะทำอย่างอย่างพี่ได้พี่ทำยังไงกันบ้างอะพี่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบพวกเราอยากจะเป็นแบบนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือทั้งคือทั้งชีวิตทุกคนร้องเพลงของคนอื่นมาโดยตลอดซึ่งมันจะมีขอแค่สักครั้งหนึ่งที่เราได้ร้องเพลงของเราแล้วมีคนร้องเพลงของเราตามด้วยอย่างเงี้ย
โอเคไม่เป็นไรครับเขาว่ากันว่าถ้าหากคุณยังไม่เลิกแข่งขันการแข่งขันยังไม่จบก็แปลว่าคุณยังไม่แพ้
ใช่
ถ้ายังแข่งอยู่ใช่ไหม
ครับ
คำถามสุดท้ายเดี๋ยวคุณจะมาสู้กันเองใช่ไหม
ใช่
แล้วมันจะมีคนชนะคนเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าคนชนะเป็นหนึ่งในเก้านี้ก็แปลว่ามีแปดคนผิดหวังจะเลิกเดินเส้นทางนี้หรือจะไปทางอื่นอะไรไหมหลุย
ก็ยังคงยังคงเดินต่อ
ยังเดินต่อถ้าคุณเป็นแปดคนนะ
ใช่ครับเพราะมันยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงนะ
ทำต่อเหมือนกันค่ะทำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะถึงจุดมุ่งหมายของเราค่ะ
โอ้โหดาว
ของหนูมันกำลังเดินอยู่บนความฝันค่ะแล้วก็มันมันจะเป็นจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้อะแต่มันยังยังต้องเดินอยู่จนกว่าจะตายอะค่ะ
โอ้โห
น้ำจะถอยมามองค่ะว่าตรงไหนคือข้อผิดพลาดของเรา
ค่ะ
กลับไปซ่อมแซมแก้ไข
แล้วก็เดิน
แล้วก็หาทางลุยมันต่อ
อ่าเมย์
สำหรับเมย์ก็มันคือแรงบันดาลใจอะค่ะเพราะฉะนั้นก็จะทำสิ่งนี้ให้มันดีที่สุดต่อไปเรื่อยๆเลยอะค่ะเพราะว่าเราเราอยู่กับมันได้ด้วยความสุขจากสิ่งที่มันมีให้เราเราก็จะตอบแทนมันโดยการที่เราจะอยู่กับมันและทำมันให้ดีที่สุดไปเรื่อย
ๆนะ
ก็ยังไงก็ไม่เลิกครับเพราะถามว่าเราเลิกได้ไหมถามว่าเราเลิกหายใจได้หรือเปล่าการร้องเพลงสำหรับผมเนี่ยเหมือนการหายใจ เราขาดการหายใจไม่ได้ยังไงก็ร้องไปจนกว่าจะตายครับ
โอ้โหปาร์คคงไม่ตอบดีกว่านัดได้แล้วล่ะเพราะนัดเขาเล่นเขาเล่นขนาดนี้
ไปแล้ว
เล่นมาขนาดนี้บอกโอ้โหแล้วเราต่อนัดด้วยโอ้นายเล่นขนาดนี้เราไปไม่ได้เลยอ่ะปาร์ค
เหมือนเกมเลยเนาะเหมือนเกม
เหมือนเกมไงนี่กำลังวนมาที่คุณเร็วไฟจะดับแล้ว
ผมเดินบนฝันผมตราบใดที่มันไม่หมดทาง ผมก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆถ้ามันถึงทางตัน ผมก็จะใช้มือผมตะกุยหาทางต่อไปเรื่อยๆ
โอ้โห
ดีเวอร์ ดีเวอร์
ตอนนี้ความลำบากไปอยู่ที่สปายครับ
ผมกลับบ้านเลยดีกว่า
ถ้าไม่ชนะ
ผมยังอยู่กับมันต่อครับเพราะผมรักการร้องเพลงและที่สำคัญคือเป้าหมายของผมคือผมต้องทำยังไงก็ได้ให้มันหมดคำถาม ที่คนเขาถาม จริงๆพี่จริง
คือผมต้องเป็น somebody ให้ได้จะได้
คือเวลาเราร้องเพลงเนี่ยผู้ใหญ่ชอบมีคนชอบแต่ว่ามันมักจะมีคำถามอ่ะนี่ขอโทษนะนี่ เอ เอฟ อะไรอ่ะ นี่
ไม่มีไม่มีตัวตนเราสักที
คือแล้วไงคือจริงๆมันก็ไม่จำเป็นหรอกแต่อยากให้เขารู้ว่าเรา คือเรา
และรู้จักเรา
ให้ถึงตรงนั้นนะครับพอแล้วครับ
แก้วครับ
สำหรับแก้วเวทีนี้เป็นความฝันครั้งใหม่ค่ะ แก้วเคยไม่มีฝันมาแล้วพักหนึ่งใหญ่ๆคือเหมือนได้ในสิ่งที่ฝันไว้แล้วจนถึงในสิ่งจุดที่ตัวเองรู้สึกว่าโอเคมันมาไกลแล้วแล้วก็ไม่มีฝันแล้วการอยู่โดยที่ไม่มีฝัน มันแย่มาก เพราะมันไม่มีจุดมุ่งหมายอะไรต่อไปมันเคว้งคว้าง มันไม่
ทำไปเรื่อยๆไม่รู้ทำไปเพื่ออะไร
ใช่ใช่ค่ะ มาวันนี้เพื่ออยากมามีความรู้สึกเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งได้อยู่กับเพื่อนๆที่รักกันร้องเพลงด้วยกันเฮฮา ผลแพ้ชนะไม่มีผลกับแก้วค่ะ เพราะว่าสิ่งที่อยากได้คือได้อารมณ์เหมือนเดิมได้ความรู้สึกเหมือนเดิมกลับมาอีกครั้งหนึ่งมีหวังเป็นแค่หวังเฉยๆค่ะ
ครับหวังว่าเรื่องราวของน้องทั้งเก้าคนนี้จะทำให้ท่านผู้ชมนึกถึงความฝันของตัวเองนึกถึงความมุ่งมั่นของตัวเอง สิ่งที่น้องบอกที่น่าสนใจมากก็คือถ้าคุณไม่มีอะไรเลย อยู่ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเหมือนที่เคยทำเมื่อวาน มันก็ดูเหมือนไร้จุดหมายไม่รู้จะเดินไปหาอะไรเพราะไม่รู้ว่าจะเดินไปที่ไหน วันนี้ลองถามตัวเองดูนะครับว่าจุดหมายของท่านอยู่ที่ใดขอบคุณน้องๆทั้งเก้าคนมากครับขอบคุณครับ เจาะใจหมดเวลาแล้วนะครับแรงบันดาลใจความคิดดีๆยังนำเสนออยู่พฤหัสหน้ามาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนที่งดงาม จะสร้างสังคมที่งดงาม